สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy June วันนี้
ครับผม
คุยง่ายๆสไตล์กรูนะ มาเจอกับ Mister Kim
ครับผม
ครับผม น้องพี่เองนะ
ครับ
ก็เรียกว่าศิษย์สำนักเดียวกัน พันธมิตร
<chuckles> ครับผม
ครับผม มึงครับเฮียอะไรนักหนาครับผม
<laughs> เป็นคนเรียบร้อย่ฮะ
อา เป็นคนเรียบร้อยตอนนี้
ครับผม
พี่คิมนี่เป็นนักพากย์ที่โด่งดังตามสมควรเลยทีเดียว
โด่งดังด้วย โอ้ย
โอ้โห ตามสมควรเลยนะเด็กๆนี่ตามของเงินกันเกลียวกราวเลยนะ
ตายแล้ว
ได้ข่าวว่าโอน
<chuckles> โอนทุกวัน
โอนไวเนี่ยเราอะสองร้อยสามร้อยโอนหมดเลยเหรอ
<laughs> ใช่
ฮะ เฮ้ย นี่เราติดเด็กเยอะเหรอเนี่ย หรือเด็กมาติด
ไม่ใช่ โอนให้พวกไลน์แมน
ออนไลน์มาสั่งของทุกวัน
สั่งข้าว
เออสั่งข้าว โอ้อยู่บ้านไม่ออกไปไหน
ไม่ออกครับปลอดภัย
ปลอดภัย เพราะว่า พี่คิมเนี่ยพี่คิมได้ผ่านการอ่าเป็นโควิดไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ใช่ครับ
<laughs> แม่งมีภูมิสูงกว่ากูอีกไอ้เหี้ย
มีภูมิฮะเป็นคนมีภูมิ
เออกูโอ้โหรอวัคซีนสองเข็มกว่าจะได้เออ
ฮะ ผมจัดโควิดไปเลยทีเดียวจบจบ
โอ้โหมึง นี่เลยนะ
จบไป
ภูมิขึ้นมาเก้าสิบกว่าเลยนะ สบายๆเลยนะ
ใช่ฮะ
อยู่ได้หกเดือนด้วย
ใช่ ได้ได้ตังค์มาใช้ด้วย
ได้แต่อันนี้ดี
ได้
ไอ้นี่คุณคุณคุณไม่ได้นะ คุณพูดแบบนี้นะ
ฮะ
เดี๋ยว
ไม่ทำประกันไว้ไง
บริ บริษัทไม่บริษัทประกันเขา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 เล็งเจตนาว่าคุณเนี่ยไปหาโรคมาใส่ตัวเพื่อที่จะเอาเงินประกันนะ
ไม่ไม่ไม่ ผมทำงานได้เงินเยอะกว่า
อ่า เหี้ยไร้กาจนี่มันฉลาดหัวหมอ แม่งคดีพลิก อ่ะ
ครับผม
โอเค ตอนนี้พี่คิมเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ไปไหนมาไหนก็จะเจอแต่พี่คิมตลอดเวลาเลย คิมกับพี่เนี่ยรู้จักกันนานแค่ไหนละ
ผมมารู้จักพี่ พี่ไม่รู้จักผมดีกว่า
เอาทำไมอ่ะ
ก็พี่ดังอ่ะ
ฮะ
พี่ดัง
เสียงกูดัง
ทีวีเปิดเสียงดัง
อ่าขอบคุณไอสัตว์เฮ้ยไม่น่าเล่นเลยไอ้เหี้ยอ่ะรู้จักกูได้ยังไง
เปาบุญจิ้นขุนศึกตระกูลหยางผมจำได้
เหรอ
พี่พากย์เป็นอย่างอัน
โอ้โหไอ้เหี้ย
จำได้เลย
เหรอฮะ
ครับกับอีกกับอีกตัวละครหนึ่ง
อืม
คุริลิน
อ๋อในการ์ตูนชอบมาก
ชอบมาก ชอบมาก
โอ้นั่งดูแล้วก็ชักว่าวไปอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
เฮ้ยเด็กดูเยอะเขา
เด็กดูเยอะก็ทำไมเด็กชักว่าวไม่เล่นว่าวไม่เป็นเหรอ
แต่เขา พูด โอเค
เออวิ่งว่าวอ่ะคุณอะไรคุณไปคิดถึงไหน
ไอ้ผม โอเค ฮะ
เนี่ยเนี่ยจิตใจคุณมันสกปรกเนี่ยจิตใจคุณมันสกปรกอ่าจริงๆถ้าคุณจิตใจไม่สกปรกไอ้ก็ชักว่าวชักว่าวเออชักว่าวไปเออเล่นว่าวเล่นว่าวงูว่าวจุฬาว่าวปักเป้า
โอเค โอเคฮะ ได้อ๋อโอเค เข้าใจ โอเค ได้
นี่คุณไปคิดถึงในห้องน้ำตลอดเวลาไม่ได้
ไม่ใช่
เออโธ่
เออ
แล้วได้ข่าวเมื่อกี้แป๊บๆภรรยาบอกว่าสั่งห้ามให้ลดงานลง
ทำไมครับ ใช่ครับผม
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะตอนนี้มันเป็นยังไง
เพราะตอนนี้มันเป็นไง คือ พูดยังไงดี
ทำไมมึงมึง dead air บ่อยอ่ะ
ฮะ
มึง dead air บ่อยเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งเดี๋ยวนิ่งคิดเหรอคิดพูดไปตามความเป็นจริงไม่ต้องอาย
<laughs> อ๋อ
คนกลัวเมียไม่ต้องอายน้อง
อ๋อเหรอโอเค
พี่เป็นนายกสมาคมคนกลัวเมีย
ไม่ จะพูด จะพูดยังไงเนี่ยว่าเมียเมียดูเทปนี้เดี๋ยวแบบ
อืม ทำไมอ่ะ
พูดไม่เข้าหูอีกเดี๋ยว
ก็ก็เป็นความจริงถ้ามันเป็นความจริงอืม
คืองี้คืองี้ ที่ลดงานเนี่ยเพราะว่า เราทำงานเราต้องมีเวลา
พักผ่อนบ้าง
พักผ่อนบ้าง
อืมอืม
จะมาทำเจ็ดวันไม่พักโอ้โหเสียงไปหมดเพราะบางเรื่องเราตะโกนอีกโอ้ย
อืม อืมอืม
ตาย
เหมือนสอบสวนอยู่นะ เฮ้ย ดีนะ กระทืบพยานแม่งอ่า
ใช่ก็เลยพักบ้างต้องมีพักบ้าง
อืม อืม
คืองานถามว่าอยากทำไหมอยากทำแต่เราไม่สามารถแบบเฮ้ยเอาเอาหมดรับหมดเลย
อืมอืม ใช่ถูกต้องมันไม่มีใครทำได้หรอก
ทำทำไม่ได้ฮะ
แต่ที่ผ่านมาแสดงว่าคิมเนี่ยแบ่งเวลางานไม่ถูกต้อง คือทำแม่งเจ็ดทำแม่งเจ็ดวัน
ส่วนหนึ่ง เมื่อก่อน รับหมดทุกวัน
ครับหมดทุกวันก็เจ็ดวันไง
เจ็ดวันเลย
เออมันก็มีแค่เจ็ดวันหนึ่งหนึ่งสัปดาห์หรือหรือว่าในโลกของมึงมีแปดวันเก้าวันฮะ
<laughs> โอเค
ทำไมชอบพูดให้มันเข้าใจยากล่ะเออ
น่ารัก <laughs> เดี๋ยวน้องงง
มึงนี่แหละจะทำให้เขางง
<laughs> เอาเหรอโอเค
เออมาโท
ครับครับผม
อ่าแล้วพันธมิตรยังเข้าอยู่
พันธมิตรยังเข้าบ้าง
เพราะว่างานน้อยลง
เพราะว่างานน้อยลงส่วนมากมันจะเป็นพวก Netflix
อ๋ออ่าเฮ้ยคุณ
อะไรอย่างงี้แต่ที่นั่นเขาไม่ได้รับ
คุณคุณออกเสียงถูกนะจริงๆเขาเรียก Netflix นะใช่ไหม
Netflix
ไม่ใช่ Netflix นะใช่ไหม
ว่าก็ได้นะ
มันมีตัวอะไรโผล่มาเมื่อกี้ ช่างมัน
เหมือนนิวยอร์กนิวยอร์กครับผมว่า
ใช่ใช่แต่ว่าคือคือคือถ้าอันนี้เราเอาตามความเข้าใจของคนไทยก็ได้หมด
ได้หมด
อ่าก็ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกแต่ว่า
ไม่ได้มีอะไรผิด
ถ้าจะเอาตามสำเนียงของ
Netflix
อ่า
เนาะ
ตามเจ้าของภาษาก็ Netflix
ใช่ครับ
นะครับอ่าอันนี้ก็ว่ากันไป
ครับผมอ่ะละเราก็จบเทปนี้ของ Easy
ยังก่อนไอ้เวนมึงจะรีบไปไหนล่ะปะท่อมึงดูสักกี่นาทีเองมึงจะรีบไปไหนล่ะเออคุณยังไม่ได้ลงลง
โอเค เอาเหรอโอเคเอาเมื่อเมื่อกี้นึกว่าใครมาตามแล้ว
ให้มันตามไป
อ๋อโอเค
ลงลงไม่ลึกเลยแล้วตอนนี้นี่
อ๋อ แล้วเมื่อกี้ตีหัวผมเสียทรงวะเนี่ย นี่ทรงเรียนเรียนแบบพี่จูนและไอดอลเลยทรงนี้
ผมตี ผมตีหน้าผากผมไม่ได้ตีผมเอออะไรล่ะแว่นสวยนะ
อ๋อเหรอ ชิง ครับเอาเอาไหมซื้อขายต่อ
เท่าไหร่
สามพัน
ทำไมมันถูกจังอะ
ฮะ
แว่นอะไรของมึงวะเนี่ย
ฮะ
ฮะ
เอ้ยซื้อมาแพงนะ
ซื้อมาเท่าไหร่แพง
สี่พัน
สี่พันขายกูสามพัน
ครับ
ใช้มานานเท่าไหร่แล้ว
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งงั้นเหลือเหมือนรถอ่ะเหมือนรถมันจะมีลดราคาลงก็จะประมาณพันพันนะ
นี่เดี๋ยวพี่เอาแว่นผมไปใช่ไหม
อ่า
ไปขายต่อพี่ขายได้สามพันเหมือนเดิมเพราะมันเรียกของมือสองไงไม่มีมือสามมือสี่ มือสองราคาสามพันพี่ไปขายคนอื่นก็สามพันเพราะเป็นมือสองเหมือนเดิม
อืม อืม
เออ โอเคไหม
อืม บางทีแม่งก็นะ เด็กๆแม่งก็ดูอยู่ก็มาอยากจะด่าไม่ไม่อ่าเรื่องทำงานต่อ
เอาวนมาเรื่องทำงานต่อไหม ยังไงต่อพี่
อ้าว แล้วสรุปแล้วตอนนี้เนี่ย
อ๋อ
อาจากเจ็ดวันเหลือกี่วัน
หกวัน
อืม หกวันยังเหลือหกวันอยู่
ยังเหลือหกวันอยู่แต่แบบว่าครึ่งครึ่งวันเช้าก็กลับบ้านแล้วอะไรอย่างนี้
อ๋อ สบายสบาย
สบายสบาย
คือทำงานเหมือนทำงานไว้อ่าช่วงเช้ารอลูกตื่น
เอ่อ
รอเมียตื่น
อ่ะลูกยังไม่ตื่นเฮ้ย
ทำอะไรดีวะกูทำอะไรดีวะ
ไปทำงานก่อน
อ่าเพราะกูกูตื่นเช้ามาก
ใช่
เคยหลับเคยนอนบ้างไหมเราอ่ะฮะเคยหลับเคยนอนบ้างไหมอืม
นั่นแหละพี่ประมาณนั้น
อืม แหมนี่ก็
แต่น้องๆเขาจะชอบแบบ ทำไมอะเขาอยากทำงานเยอะๆเหรอ
น้องๆไหนน้องๆอะไร
น้องๆที่ดูเนี่ย
คือคือน้องๆเนี่ยมันมีหลายคน อันนี้พี่อยากจะที่ที่เอาพี่คิมมานั่งคุยเนี่ย
ครับ
คืออยากจะให้ คนรุ่นใหม่อย่างอย่างพี่คิมเนี่ยบอกบอกน้องๆที่อยากจะเป็นนักพากย์เหลือเกินมีนะ
ครับผม
มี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 อยู่เคสหนึ่งพี่ก็เป็นคนที่ low tech low technology
อือฮึ ครับ
เขาก็ add friend เข้ามา
ครับผม
อ่าใน Facebook บอกเขาก็เข้ามาในช่อง YouTube เลยนะบอกรับ add ผมด้วยครับมานู่นนี่นั่นผมก็ไม่เห็นนะแล้วก็ไม่เห็นเขาก็เขียนมาชื่อชื่อ
อืม ทีนี้
ชื่อนี้ชื่อนี้ครับกูจริงๆกูไปพิมพ์ กูพิมพ์ในเครื่องกูก็เห็นแล้วใช่ไหมกูไม่พิมพ์กูยังเลื่อนเลื่อนอยู่นั่นแหละเลื่อนจนแบบ
อืม อ่าฮะ อืม
add ไปแล้วนะครับจนกูเริ่มโมโหบางทีกูจะแบบกูจะพิมพ์ดีไหมว่าพิมพ์ก็กูไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แบบ
อืม อืม
เราคิดเราฉุกคิดมีสติปุ๊บ อ๋อพิมพ์สิ
อืม
มันก็ขึ้นเลยก็รับเขาเรียบร้อยแล้วก็
อ๋อ
อ่าเนาะคือน้องเนี่ยอยากจะเป็นนักพากย์
ครับ
ส่วนใหญ่ที่เข้ามา
ใช่
อ่า add พี่เนี่ยก็อยากจะ
อยากรู้ลู่ทางใช่ไหม
อยากรู้ลู่ลู่ทางเนี่ยพี่พี่คงจะบอกได้ไม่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 ถนัดนักแต่ว่าการใช้ หวายแช่เยี่ยวฟาดหลัง หรือว่าอะไรแบบ
<laughs>
นี่เปรียบเทียบกับบทเรียนอ่าหรือว่าการสอน
อ๋อ ครับ
แบบโหดๆ
อือฮึ
อ่าก็อาจจะโดนกันไปบางคนเขาเขาเขารับไม่ได้นะเขาบอก
ทำไมอะ
ผมผมไม่ทำอะไรผิดอะไรเงี้ย
อืม
ออกไปก็ไปหาคนใจดีใจดีสอนเอานะ
อ๋อ
อยู่ในช่องพี่มาเป็นน้องพี่มึงจะกระจอกงอกง่อย
<chuckles>
ไม่อดทนอดกลั้นไม่ได้ไม่เข้มแข็งมึงก็ออกไป
<chuckles>
นะ อันนี้ไม่ได้ว่าพูดจริงๆเลยนะเอาคุณต้องเข้มแข็งเพราะว่าขนาดแค่นี้ถ้าเกิดคุณทนไม่ไหวอ่ะแล้วต่อไปถ้าสมมุติคุณไปเป็นนักพากย์จริงๆ
<chuckles> อืม ใช่
เฮ้ยคุณอยู่ใน
แล้วเมื่อก่อนลงรวมด้วยสี่ห้าคนหกเจ็ดคน
คุณอยู่ในสังคมไม่ได้หรอกคุณอยู่คุณสู้เขาไม่ได้ คุณต้องเจ๋งจริง ตามสมควรใช้คำว่าตามสมควรดีกว่า
ครับผม
ต้องเจ๋งตามสมควรเหมือนกับพี่คิมเนี่ยเจ๋งตามสมควรโดนเมียเล่นงานแล้ว
ใช่ฮะ ผมไม่สนใจใครจะว่าผมไม่สน
ฮะจริงเหรอ
ใครจะว่าจะด่าผมไม่สน
น้องชื่ออะไรนะแฟนชื่ออะไรนะ
ฮะ
แฟนชื่ออะไรนะเรา
ไม่เป็นไร
ถ้าดูอยู่นะครับ พี่บอกเลยนะครับแฟนน้องคิม ลับหลังนะมันก็ปากเก่งแบบนี้แหละ
<laughs>
อืม
ครับผม
ดูนะครับดูนะครับแต่ว่าพี่เนี่ยบอกเลยนะว่าพี่เป็น
ครับ
นายกสมาคมคนกลัวเมีย คนกลัวเมียทุกคนรวยเจริญ
<chuckles> ครับผม
นะครับแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขนะฮะมีสวัสดิภาพทางสังคมสูงด้วยจะบอกให้เอ
ครับ เออ
อนะ แล้ว
ถูกต้อง
วันนี้มาภาคอะไร
วันนี้มาพากย์ ยายบะ
ยายบะ ตอนนี้ได้รับบทบาทเป็นตัวอะไร
ตอนนี้ ตอนแรกผมไม่ใช่เป็นตัวนี้ ก่อนที่ผมจะเป็นโควิด
ผมได้ข่าวมาว่าจริงๆแล้วคุณเป็นตัวนั้นทำไมคุณ
ก่อนที่ผมจะเป็น ใช่
แม่งเอ้ย
ผมก็เลยเลื่อนขั้นมาเป็นพ่อตัวนั้นแทน
อ้าเป็นพ่อตัวนั้นซะแล้ว
ใช่ครับ
เออจริงๆนะพี่บอกตรงนะแม่งไม่น่าเปลี่ยนเลยเหี้ย
<laughs>
หนังแม่งคือแบบเอาเอาเอาตาม อ่ะผมก็มีสิทธิ์ผมเป็นคนดูคนหนึ่งเหมือนกัน
ครับผม
ผมก็จะบอกว่า รสชาติมันเปลี่ยน
อ๋อ
คือพี่ไม่ได้ชมนะคิมแต่คิมให้ไว้ดีระดับหนึ่งแล้ว
ครับ อ๋อครับ
ไอ้ พอมาเปลี่ยนปุ๊บมันทำให้รสชาติเดิมมันเปลี่ยน
อืม
มันทำให้บุคลิกหรือว่า character มันเปลี่ยนอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับเวลาไปพากย์นี่เป็นสิ่งที่สิ่งหนึ่งที่พี่จูนอยากจะเตือนไว้เลยว่าเวลาไปพากย์ที่ไหนหรือไปพากย์แทนใครหรือว่าไปทับ เส้นใครเนี่ยโอ้โหลำบากลำบนถ้าคุณทำไม่ดีนะเหี้ยแม่ง ย้อนกลับมาทำลายเลยนะ
ครับผม
เออนี่มึงจะครับผมอย่างเดียวมึงไม่พูดอะไรเลย
ผมเป็นคนเรียบร้อย ดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะที่รัก ถ้าดูอยู่จะ
โอ้
ตั้งใจทำงาน
ลิ้นแข็งแล้วฮะนี่แสดงความกลัวออกทางลิ้นลิ้นเล่นแข็งพูดไม่ชัดแล้วอ่ะโอ้น่าสงสารว่ะคิม
<laughs>
พี่สงสารมึงอ่ะ โอ้แต่มีพี่คิมนี่มี อ่าน้องๆลูกๆน่ารักสองคน
ใช่ครับผม
ชายคนหญิงคนโอ้น่ารักมากเลยเก่งทั้งคู่ด้วย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อืม
เราฝากมาเป็นลูกศิษย์เลย
เออฮะลูกศิษย์อะไร
ลูกศิษย์ภาค
ทางอื่นบ้างได้ไหมล่ะ คือคือมาแบบเอ้ย
พี่
ไม่พี่ไม่พี่ก็มีแบบเออเด็กๆนี่ก็จะมี activity พาไปเล่นกีฬากีฬาเออพี่มีเส้นทางทางนี้ได้เยอะนะ
อ๋อ โอเค
ดีกว่า
ได้ได้
เฮ้ยหาทางเลือกให้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดช่องจะมาเกาะช่อง Easy June
กูน่าจะไปเกาะมึงอะ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่หมายถึงลูกไง
อ๋ออ๋อ
มา นี่งานแจม
ไม่ไม่เดี๋ยวภรรยามึงเขาจะน้องเขาจะกูไม่ไว้ใจไอ้คนนี้หรอกกูไม่มีทางให้ไอ้ลูกชายลูกสาวกูมาเจอไอ้คนพันนี้แน่นอน ดูที่เนี่ยเอาผัวกูมาย่ำยีขยี้ซะยับเยินแล้วนะ
ครับผม
เออเออเอออ่ะก็วันนี้ก็เบาๆ
ครับ
รู้จักพี่คิมแบบผิวเผินไปก่อน
ครับผม
เดี๋ยวเอาแบบลึกๆเจาะลึกกันอีกทีเนี่ยต้องไปคุยกันนอกสถานที่
ใช่
เพราะว่าพี่เพราะว่าพี่คิมโอนไว เดี๋ยวสองร้อยโอนสามร้อยโอน
จะ วันวันนี้น้องน้องๆเขาได้สาระอะไรบ้างไหมพี่
ไม่ค่อยได้อะดูทรงแล้วก็ได้บ้างไงเรื่องเรื่องเวลาการจัดสรรเวลา
อ๋อเออไม่ใช่จะพาก
อ่าอย่าลืมนะครับว่า
ตะบี้ตะบันพากไม่ไหวหรอก
อ่าการพากย์หรือว่า
อืม
ถึงแม้แต่ว่าหรือแม้แต่ว่าการฝึกพากย์ มันก็ต้อง แบ่งเวลาให้ถูก
ใช่ ใช่ไหม
อ่าใช่ถูกต้องว่ะกูดูว่าเวลามันยังเดินอยู่ไหม
อืม ไหน
นึกว่าเดี๋ยวกล้องมัน
อ๋อ
เด้งออกปะโถเออคือแบ่งเวลาให้ถูกนะครับ
โอเค ครับ
นะอย่าแบบ คือกดดันตัวเองมากเกินไป
ใช่
หรือใช้เวลาอะไรที่มัน
ตั้งตั้งใจเรียนด้วย
อ่าอะไรที่มันมากเกินไปอ่ะมันไม่ดีหรอก ไปพอดีพอดี
ใช่ครับ
แบบมีความสุขแล้วมันก็จะไปได้ดี
ใช่
ทำแล้วมีความสุขอ่ะ
ค่อยๆทำไปมันก็เก่งเอง
มันก็จะทำได้ดี นะ
โอ้ยถ้าภาคสองสามทีเก่งโอ้มันก็นักพากย์เต็มประเทศแล้วเนาะ
แล้วทำไมเขาต้องมาอยากเป็นนักพากย์เต็มประเทศ
จะมาแย่งงานเราอ่ะ
แย่งเหรอ
ไม่ต้องเป็นแล้วนักพากย์อะไปทำอย่างอื่น
อ้าวเฮ้ย เอาอยากเป็นก็เป็นก็ก็ลองดูก็ลองดูเออมันแต่ว่าแต่ว่า
<laughs> เออเป็นเป็นไปเหอะอืมเป็นไปเหอะไม่ได้แย่งหรอกเมื่อกี้เราเล่น
ก็จะพูดอีกสักครั้งหนึ่งว่า
อืม
ชีวิตชีวิตนี้เนี่ยมันมีโอ้โหหลากหลายอาชีพ
ใช่
อืม
เยอะแยะไปหมด
อืมอืมทำอะไรก็ได้ชั่วโมงเนี้ย
ทำอะไรก็ได้
เอออย่างอะไรนะ อย่างน้องไข่นงไข่เน่าก็ยังทำอะไรของเขาเลย
อ๋อ
อืมเห็นไหม อ่าเฮ้ย ทำไมเรามาถึงตรงนี้ได้วะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆมาอย่างนี้ได้
มาโอลิแฟนเฉย
เออ OnlyFans เฉยเลยแม่โอเคละอ่ะเดี๋ยวพี่พี่จะปล่อยพี่คิมไปทำมาหากินละ
ครับผมขอไปทำมาหากินหน่อยนะฮะ
นะครับ นะฮะแล้วก็ไม่อยากจะรบกวนเขามากก็รบกวนมานานพอแล้วแล้วก็ได้ข่าวว่าได้เงินประกันจากโควิดมาเยอะ ก็ นะถ้า
ขอตัวไปใช้ตังค์
ขอตัวไปโอ้โหมันถึงขนาดนั้นเลยนะ
เออ
นี่เศรษฐีผมยอมนะเสี่ยคิมนะเสี่ยคิมตอนนี้จากจากมิสเตอร์คิมกลายเป็นเสี่ยคิม
ใช่ครับ <laughs> ใช่
นะ เสี่ยคิมครับ
ครับผม
สักห้าร้อยไหม <laughs> เอาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ให้เบอร์บัญชีไว้
โอ้โห
เออ้
โอ ย
อ่ะโอเควันนี้ก็ล่ำลากันไปแค่นี้และขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ
ได้ครับ โอเคครับผม ครับ
ก็ ใกล้เทศกาล ปีใหม่แล้วก็
ครับ
ฉลองกันอย่างมีสติและมีสตังค์นะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ขอให้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กิมครับ
สวัสดีครับผม